Wave 125R ติดตั้งไฟสปอตไลท์ LED SUNBEAM รุ่น 30 วัตต์นะครับขาวต่ำเหลืองสูงนะครับผม อันนี้ตำแหน่ง crash bar เลยนะครับ เดินสวนให้ดูนะครับ ไม่ฟุ้งไม่แยงตาใครนะครับผม มาดูแสงนะครับ อันนี้แสงไฟต่ำนะครับผม สูงต่ำพร้อมกันครับ ต่ำนะครับ พอดีมีคนเดินสวนมานะครับผม ถ้าเปิดไฟสูงมันจะเข้าตาเขานะครับ รอสักครู่นะครับผม crash bar สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ไฟพาร์ทนะครับ จะดีดสูงอย่างเดียวนะครับผม รอสักครู่ นะครับ อันนี้ไฟพาร์ทนะครับ ก็คือกดติดนะครับ ปล่อยดับนะครับ แล้วก็สูงต่ำอันนี้ก็เปิดวิ่งแบบไม่มีรถสวนมานะครับ ที่มืดๆไม่มีรถสวนก็เปิดเป็นสูงต่ำวิ่งแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพาร์ทอย่างที่แจ้งนะครับเมื่อกี้ ประมาณนี้ครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ คู่เดียวจบ SUNBEAM ประกัน 6 เดือนเต็มครับผม